อ่าขายวัวนะคะวัวโครมนี้นะคะ มีแม่นะคะ มีแม่ตัวนี้นะคะ ที่เป็นแม่ อันนี้เป็นพี่ อันนี้เป็นพี่นะคะ พี่ อันนี้คือน้องตัวเล็กน้องเล็กเนี่ยคือสามตัวนี้นะคะ อยู่ในเขตอำเภอภูกระดึง นี่ตัวเล็กนี่เพิ่งได้ประมาณสี่ถึงห้าเดือน นะคะ นี่พี่สาวเขาก็เป็นสาวแล้วค่ะ พร้อมสมพร้อมผสมแล้วนะคะ เป็นสาว อันนี้แม่ลูกนะคะสนถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ ถ้ามีท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ราคาพูดคุยกันได้นะคะ สามตัวนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ คือเป็นแม่ลูกกันนะคะ ในเขตอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะ ถ้ามีท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ วัวตัวอื่นก็ปล่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาดูนะคะ ถ้าใครอยู่ในย่านอำเภอภูกระดึงนะคะ อย่าลืม โทรเข้ามาเช็คก่อนก็ได้ค่ะ สามตัวนะคะ อันนี้เป็นตัวผู้นะคะ นี่ตัวเมียนะคะ อันนี้คือแม่ของเขานะคะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ